สวัสดีครับพบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor นะครับในช่วงขับไปขายไปนะครับวันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยครับใช่ครับ Mercedes-Benz ครับ C350e นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Plug-in นะครับเป็นกึ่งไฟฟ้านั่นเองนะครับสามารถขับไฟฟ้าล้วนก็ได้สามารถขับเป็นไฮบริดก็ได้ขับเป็นน้ำมันก็ได้นะครับเดี๋ยวไปลงรายละเอียดลึกๆกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยพิเศษยังไงครับไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันในทีละจุดนะฮะว่าความสมบูรณ์ของเจ้า C350e คันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับความหล่อความโดดเด่นของเขานะครับรถคันนี้เนี่ยวิ่งน้อยครับวิ่งเพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะครับสีดำเดิมจากโรงงานนะครับดูดุดุทำมึนทำมึนนะครับสวยนะครับดูหรูหราแน่นอนนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับการออกแบบของเขานะครับก็เหมือนเดิมครับเป็น LED นะครับแล้วก็มี Daylight ที่เป็น ไฟเหมือนเพชรตรงนี้ครับเป็นดอกเป็นเม็ดเม็ดตรงนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับไฟหน้าเลี้ยวตามครับเป็นระบบ LED นะครับ Intelligent Light นะครับระบบของเขาเนี่ยก็จะส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ Park Sensor คันนี้นะครับมีมาถึง 6 จุดนะครับผมก็ทำให้กะระยะได้ง่ายนะครับทางด้านข้างเอยอะไรเอยในดีก็ตรงด้านหน้าก็ทำให้สังเกตได้ง่ายนะครับด้านล่างสังเกตนะครับกันชนหน้าของเขานะครับก็จะเป็นกันชนหน้า AMG นะครับความหล่อความสง่างามของเขาก็เป็นเอกลักษณ์นิยมเลยนะครับด้านหน้านะครับมีกล้องมาด้วยนะครับทำให้การกะระยะการจอดนะครับหรือการกะระยะเลี้ยวโค้งต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ง่ายนะครับรุ่นนี้เป็นดาวจมนะครับก็ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่า AMG นั้นนะครับสวยขนาดไหนนะครับก็ล้อนะครับเป็น AMG นะครับยางนะครับเป็นยาง Continental นะครับติดตัวมานะครับก็อาจจะดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวถ้าไม่ชอบใจเดี๋ยว AB ดูแลให้ครับผมสีดำเดิมจากโรงงานนะครับสีสันเต็มนะครับดูนะฮะกระจกนะครับไฟเลี้ยวข้างไม่มีการแตกลายงานะครับใช้งานได้สมบูรณ์นะครับก็เป็นระบบ LED นะครับเวลาส่องสว่างเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะโดดเด่นมากกระพริบแวบแวบแวบสวยมากเลยนะฮะคิ้วรีดน้ำนะครับสีเงินนะครับตัดนะครับกับตัวรถนะครับทำให้ดูหรูหรานะครับก็มือจับนะครับตรงนี้มีโครเมียมนะครับก็ทำให้ดูหรูหราเป็นระบบ Smart Entry นะครับสามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับชายบันไดด้านล่างนะครับคันนี้ก็จะมีคิ้วโครเมียมให้ด้วยนะครับก็สวยงามนะครับก็เป็นคิ้วยาวตั้งแต่หัวจดท้ายเลยทำให้ดูหรูหราไปอีกแบบนะครับล้อ AMG นะครับตรงรุ่นจากโรงงานนะครับเราตรวจสอบเบรกแล้วนะครับผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับด้านบนนะครับมาดูกันบ้างนะครับเป็น panoramic glass roof นะครับก็สามารถเห็นนะครับวิวด้านบนนะครับได้อย่างเต็มใบเลยนะครับทำให้วิสัยทัศน์ของการขับขี่คันนี้เนี่ยไม่เบื่อนะครับเวลาออกต่างจังหวัดวิ่งทางไกลนะครับก็สามารถที่จะเปิดรับลมได้นะครับสุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ perfect ขนาดไหน โอเคครับ ก็ชัดเจนนะครับ ตรงรุ่นนะครับ C350e นะครับ ระบบ Plug-in นะครับ ก็นี่นะครับก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นระบบ AMG นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับที่เสียบนะครับ Plug-in นะครับ สายชาร์จบ้านนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็เป็นหูลากนะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างนะครับ เป็นโชว์ท่อคู่นะครับ ระบบชุดแต่งของ AMG นะครับ ก็ park sensor นะครับมาถึง 6 จุดนะครับ สามารถกะระยะถอยนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ได้ง่ายนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ ซ่อนกล้องเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เวลาขับขี่ก็สวยงามนะครับ สามารถที่กะระยะได้ง่าย ไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกจิกบุบบิ่นนะครับ หรือร่องรอยกระเทาะของหินหรือแตกลายงานะครับ ก็คาดว่าคันนี้เนี่ยน่าจะจอดในร่มนะครับ จอดในร่มแน่นอนนะฮะแล้วก็ไฟเบรกเนี่ยเป็นระบบ LED แล้วเวลาที่ส่องสว่างเนี่ยก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยเห็นเด่นได้ชัดเจน แล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เหมาะมากๆกับการขับในเมืองนะครับ หรือจะใช้ต่างจังหวัดก็เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศไทย แล้วก็อู่ซ่อมเบนซ์เก่งๆในประเทศไทยมีเยอะมาก ที่สำคัญเรารับประกันหลังการขาย 1 ปีนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องสัมภาระกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าช่องสัมภาระคันนี้เนี่ยสมบูรณ์ยังไงนะครับ ก็ดูนะครับดูจากโครงสร้างคันนี้นะครับ ก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ แล้วก็สปริงโช้คหลังเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ เป็นรุ่นฝาท้ายไฟฟ้าครับตัวท็อปแน่นอนนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ก็เวลาเปิดฝาตัวนี้ก็จะทำให้เห็นนะครับ เด่นชัด มีมือจับดึงครับโยกได้ง่ายนะครับ สามารถที่จะใช้แบบระบบ manual ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นระบบปรับไฟฟ้าก็ได้นะครับผมก็ว่าง่ายสะดวกมากๆนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยนะฮะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็พอดีเลยนะฮะใส่กระเป๋าเดินทางได้อะไรได้นะฮะก็สวยมากๆนะครับโอเคนะอันนี้เนี่ยระบบสมบูรณ์มากๆนะครับนี่ตรงนี้เป็นช่องที่เก็บนะครับ สายชาร์จนั่นเองนะครับ ยอดเลยนะครับ สวยนะครับ สมบูรณ์ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับตรวจสอบแล้วไปดูภายในของเขากันบ้างดีกว่าว่าออกแบบมาเป็นยังไงนะครับน่าใช้น่านั่งน่าขี่สะอาดไหมสวยไหมไมล์เท่าไหร่ไปดูข้างในกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโอเคขออนุญาตนะครับเลื่อนเบาะนิดนึงนะฮะปรับเบาะให้เข้ากับสรีระอันใหญ่โตของผมก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนะครับปรับนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองระบบอะไรต่างๆนะครับอันดับแรกก็คงจะขาดไม่ได้เลยคือเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์แล้วนะครับกด auto เรียบร้อยนะครับตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะฮะโอ้โหแอร์เย็นมากนะฮะ โอเคผมเบานิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้แอร์ปรับระดับได้ถึงสูงสุดถึง7เบอร์7เลย แรงมากเลยนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นนะครับตอนนี้คือปรับน้ำยาสูงสุดเลยไม่รู้ใครปรับไว้นะฮะก็เดี๋ยวปรับดูกันนะครับเบอร์7เลยนะครับก็ลดลงมาหน่อยแล้วกันนะครับเอาสักเบอร์4น่าจะกำลังดีนะครับช่องแอร์มาถึง3ช่องเลยนะครับด้านข้างนะครับเครื่องเสียงนะครับเป็น Burmester นะครับแล้วก็ จอแสดงผลนะครับต่างๆนะครับ ก็บอกรุ่นนะครับ สามารถดูเวลาได้นะครับ ดูสถานะรถของเราได้นะครับ ว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้นะครับ Belt Adjustment นะครับนะฮะมีรูปต่างๆ บรรยายไว้ชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยง่ายนะครับ มีการ จะเลือกตั้งโหมดฟังก์ชันต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ขับขี่ก็ง่ายมากครับ หมูเลยคันนี้ใช้ง่ายนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ กล้องนะครับคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ มีกล้องนะครับ 360 องศานะครับ เดี๋ยวกล้องดูนะฮะ300 สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะตรงนี้มีคนเปิดประตูอยู่นะครับ กล้องเพราะตากล้องผมยืนอยู่ข้างซ้ายนะเห็นไหมฮะ ก็จะมีบอกได้เลยด้านหลังนี่เป็นออฟฟิศนะฮะดูเห็นได้ชัดเลยนะฮะถือว่าง่ายนะครับกับการกะระยะหรือว่าการใช้งานนะครับ คุณผู้หญิงที่กำลังเลือกใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆนะครับ และเลขไมล์น้อยด้วยเพียง 78,000 กิโลเท่านั้นนะฮะด้านบนก็มี panoramic glass roof ครับอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะฮะก็ใช้งานง่าย ภายใน interior จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีtrim ลายไม้นะครับที่ทำให้ texture ของเขานะครับ การสัมผัสต่างๆเนี่ยเหมือนไม้จริง ๆ เลยนะครับเหมือนไม้จริงเลยนะครับ เกียร์ก็อยู่ที่มือแล้วใช้งานง่ายนะครับ เพียงตบลงนะครับ ก็เข้าเกียร์ออโต้ทีอยู่ข้างนี้ <laughs> โอเคนะฮะเข้าเกียร์นะครับ เรียบร้อย D1 นะครับแล้วเวลาจอดเกียร์ P ก็ตบกดลงนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ มีmultifunction ด้วยนะครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ต่างๆนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเข้าออกนะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าว่านั่งสบายไหม ผมจะไม่ปรับเบาะกลับแล้วกันนะครับ ผมปรับเยอะมาก เดี๋ยวไปดูด้านหลังว่านั่งได้ไหมไปดูกันเลย นั่งแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ผม เลื่อนเบาะแทบจะสุดเลยนะฮะ ก็ดูช่องเข่าผมก็ตอนนี้ก็ติดนะฮะ ก็แต่ว่าผมได้เพราะว่าคือต้องแจ้งก่อนคือผมหนักเกือบ100โลนะครับ ก็รูปร่างค่อนข้างใหญ่สูง 175 นะครับ ก็จะตัวใหญ่นะครับ ก็ถ้าคนตัวเล็กๆนะครับ คนทั่วไปเนี่ยผมว่านั่งสบายมากเลยด้านหลังนะฮะ มีช่องแอร์นะครับที่ไม่ต้องพึ่งพาด้านหน้านะครับ ก็สามารถปรับลมได้ตรงนี้นะครับ แต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้ครับ ก็จะทำให้ไม่รู้สึกร้อนนั่นเองนะครับ ด้านหลังมีม่านหลังด้วยนะฮะ ไฟส่องสว่างเป็นระบบ LED นะฮะ ก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยใช้งานได้นะครับ เหมาะสมมากๆ พร้อมเดินทางทุกที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักของเขานั่นคือเครื่องยนต์ครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของหัวใจหลักของรถคันนี้บ้างนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูในระบบเครื่องยนต์ของเขานะครับ อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จไฟฟ้านะครับ แล้ววิ่งแบบไฟฟ้าเพียวๆได้ถึงประมาณสัก30 กิโลเมตรนะครับ ก็ แรงม้าของเขารุ่นนี้เนี่ยพิเศษมากแรงม้าของเขาคุณจะคาดไม่ถึงเลยเขาพกมาถึง 211 แรงม้าเนี่ยครับถือว่าแรงมากๆนะครับ CC ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,000 CC นะครับก็ถือว่ากระทัดรัดนะครับใช้งานได้นะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าไม่กินน้ำมันเลยนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับน้ำมันของเขาเนี่ยอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 22 ถึง 28 กิโลต่อลิตรนะครับเพราะว่าเขาพึ่งพาเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยประหยัดและตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้านะครับและเพื่อนๆได้ในถ้าคนที่ต้องการประหยัดนะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างของเขาบ้างนะครับก็อย่างเรียนไปเบื้องต้นนะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อตัวถังก็คานรับด้านหน้าตรวจสอบแล้วนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับประวัติดีนะครับก็คานรับบนคานรับล่างนะครับตรวจสอบแล้วนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีการขยับใดๆนะครับเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับก็การใช้งานยังอยู่ได้ดีนะครับสปริงนะครับฝากระโปรงก็ยังใช้งานได้นะพร้อมใช้งานนะครับระบบน้ำต่างๆนะครับระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับระบบแอร์ต่างๆทาง AB Premium Motor นะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับก็ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับสามารถ service ต่อได้เลยคันนี้ก็สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยไร้กังวลเลยนะครับและที่สำคัญทาง AB Premium Motor เนี่ยเรารับประกันให้อีก1ปีด้วยนะครับหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับและมีอีกหลายฟังก์ชันที่เรารับประกันลูกค้านะครับเรารับประกันสูงสุดเนี่ยถึง 2 ปีนะครับหรือ 70,000 กิโลเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันเลือกการใช้งานของลูกค้านะครับก็เรามีให้เลือกเขาเรียกยืดหยุ่นในการนำเสนอหรือว่าขายลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาทาง AB Premium Motor ได้เลยนะครับว่าพวกเรานะครับพร้อม standby คุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับถ้าคุณลูกค้านะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทัก LINE แอดมาได้ที่ AB Premium Motor นะครับทักได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและมาถึงราคาของเขานะครับราคาของครับพิเศษนะครับคันนี้เนี่ยตัวท็อปไมล์น้อยปีใหม่นะครับเนื้อหาดีนะครับคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนครับราคาพิเศษเพียง 1,399,000 บาทเท่านั้นนะครับใช่ครับฟังอีกครั้งหนึ่ง 1,399,000 บาทนะครับดาว 10% นะครับหรือลูกค้าเครดิตดีไม่ดาวเลยก็ได้นะครับก็ผ่อนสบายๆนะครับไม่เกิน 30,000 บาทแน่นอนนะครับก็สามารถเลือกได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกให้เหมาะสมกับคุณลูกค้าได้และที่สำคัญทาง AB Premium Motor นะครับมีสถาบันการเงินนะครับรองรับกว่า 10 แห่งนะครับมีทั้ง Leasing และแบงก์หลักแบงก์ใหญ่ๆนะครับทั่วประเทศเข้าบริการของเรานะครับผมและถ้าชอบรถของทาง AB Premium Motor นะครับชอบคลิปของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.